บ่ นี่สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับอยู่กับช่อง น้อยของร้อยดำ Channel ครับ พามาดูเจนัทขับรถไถครับนี่เดี๋ยวรถไถไปดัน อีกอีกเหยียบอีก ดันมาอีกดันเกียร์อีก ไหลไหลไปเส้นรถเจ้าของได้ล่ะเหยียบแห้ง ดันไปข้างหน้า นี่ ไปแล้วครับเจนัทใส่กินหนึ่งก็ได้นัท ใส่กินหนึ่งก็ได้มันเร็วนัท ใส่กินหนึ่งก็ได้ นี่ เจนัทเอารถไถไปดันทางครับ นี่แต่ดันเป็นไหมนี่ อือ เอาทุกอย่างนี่ ขับทุกอย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กินหนึ่งก็ได้มันเร็วโพด เดี๋ยวอย่าไปอย่าไป
เดี๋ยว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  อันนี้เกียร์หนึ่ง
เออ
พี่ขับไปแล้วเด้อ
ดันทางน้ำดันทางน้ำ ดันทางน้ำ ดันมาพี่ มาเลยมาเลยมาเลย เหยียบเบรกไว้ดีแล้วนี่ มามามา มาเลยมาเลยมาเลย มามา ไปช้าๆก่อนครับเพิ่งหัดขับ มือใหม่หัดขับนะ นี่ขับแทนพี่แม็กเลยวันนี้ โอ้ ลุ้นไปด้วยเนี่ย ถือกล้องไม่สินิ่งเลยไม่นี่เลยไม่ เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย ดึงอีกดึงอีก ยกขึ้นเลยวะ ยกนี่ขึ้นหน่อย เออนั่นแหละ อีกอีก ดันไว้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  เอามือดันไว้ดันไว้เออละปล่อย เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอละพอละ
ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
พอแล้วเหรอ
โอ้ยอะไรพออย่างนี้
พอแล้วพอแล้ว
มันยังไม่เรียบเลย <laughs>
ตอนนี้มันยังไม่ตอนที่มันจะไม่สวยกว่านี้นะ
ไปไปถอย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  ถอยมาถอยมาจะพาไปดูเจนัทดันก่อน นี่ โอ้ยดันนิดเดียวเองยังไม่หญ้ายังไม่ออกเลยนี่ นี่ตรงนี้ยังเป็นหลุมอยู่เลย นัดโยกไปข้างหน้าก็ได้ เกียร์เกียร์ลักไหม ถอยมาดันใหม่ดันใหม่ ดันกบหลุมนี่แน่ดันกบหลุมนี่แน่นี่ ฮะ ใส่เกียร์นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้อง จะกลับขึ้น เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเออ มาเลย อะไรเงี้ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จะไม่เปลี่ยนเกียร์ลักแข่งโอ้ขับรถไถต้องดันตัวเนาะ มันเกียร์สามมั้งนี่นะ มันเกียร์สามมั้งนี่ มันเร็วเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กหัวเกียร์กับกันตัวนี้ แมน นี่แหละ ถอยไหมเอาอีกเอาอีก
ก็ได้
ถอยถอย
ถอยถอยถอย
หลุมยังไม่เรียบหลุมยังไม่เรียบ เบียกเบียก ได้ไหมน้ำ ยกหน่อยยกหน่อย มา นี่นะตรงนู้นเนี่ย เนี่ยเอาโน่นนี่ออกเอาโน่นนี่ออก นั่นแหละลงลง เออมาเลย จะเป็นไหมวันนี้จะเป็นไหม วันนี้จะเป็นไหม วันนี้จะเป็นไหม <laughs>
ไม่น่าได้นะแต่ถ้าให้ถ้าให้ใกล้ดันนี่นะ
ไหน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 เราขับมา แค่นี้แหละเจนัทคงไม่เป็นแล้วแหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ